โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาลองดูฟังก์ชันใหม่เนาะเปิด VIP กัน เป็น VIP ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา มันอยู่ที่ VIP 3 นะ ชื่อว่า ตั้งค่าจัดทัพออกเดินทางล่วงหน้า ใช้ 2 ล้าน VIP point เราลองมาดูกัน ซื้อแม่มเลย จัดไป อ้าวขาด 100,000 นิดนึงอีกนิดนึง โอเค พร้อม เปิด ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งเปิดครั้งแรก ฉะนั้นก็มาดูกันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันมีอะไรให้นั้นแบตต่ำอีกแล้ว โอเค หรือว่ามันต้องเรียกรถกลับมาก่อนวะ หาอะไรไม่เจอเลย <laughs> อาจจะต้องเรียกรถกลับมาก่อนนะลองดู อันนี้พอดีว่าผมมาอัดทับเสียงอีกทีนึงเนาะ มีลายเด้งด้วย ต้องปิดก่อน โอเค หาไม่เจอ งั้นลองเรียกรถกลับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ลองหาดู ลองหาดู โอเค เรียกรถกลับก่อน กลับเลย เปิดบัตรคุณเรียบร้อยแล้ว กลับมา กลับมา กลับมาให้หมด โอเค รอรถกลับแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ปึ๊บ เห็น อ้าว เห็นแล้ว นี่ไง กดตรงเปลี่ยนแผน เมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นจะเห็นไหม มันจะมีเขียนแผน2 แผน1 แผน3 นี่ โอเค เอ้ย อย่างนี้สะดวก อย่างนี้สะดวก ผมจะลองไปตีดู ทีหนึ่ง ไปตีปุ๊บ กดปุ๊บ อ้าว เปลี่ยนไม่ได้ แปลว่าเปลี่ยนตอนนี้ไม่ เปลี่ยนตอนออกไปตีไม่ได้ มันแค่เหมือนกับว่า ช่วยเราในการเปลี่ยนเป็นเซตอื่น ที่เราจัดตั้งไว้ เช่น ลองดู เปลี่ยนดู ลองกดเปลี่ยน ปุ๊บ นั่นไง เห็นไหม มันก็จะเอาเซต ตามที่เราจัดตามแผนอะ มาใส่ไว้ในรถคันนั้นให้ สมมติ ลองดูนี่ นี่ก็ครั้งแรกเนาะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่ามันกดอะไรได้บ้าง เอ๊ะ ทำไมนี้มันกดไม่ไป อ๋อ เน็ตกาก <laughs> เน็ตกากนี่เองเลยกดไม่ไป โอเค ลองอีกที โอเค เห็นไหม เปลี่ยนละ เรียบร้อย คราวนี้เราก็จัดได้หมดเลย ไหน เราลองมาดูกันสิ สมมติว่า นี่ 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 แผน FSS หน่อย โอเค อ้าว ไม่มีให้เปลี่ยนเว้ย <laughs> ผมก็เลยต้องมานั่งหาก่อนว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนตรงไหนวะมันมีตรงไหนให้เปลี่ยนวะเนี่ย หาไม่เจอและเน็ตก็กากอีกแล้วนะครับท่าน ช่างน่าสงสารจริงๆเลย เน็ตก็กากหาก็ไม่เจอ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ ไหนขอดูคำอธิบายมันหน่อยสิ ตึ๊บปลดล็อกฟังก์ชันเปลี่ยนรวดเร็วและตั้งค่าจัดการออกเดินทาง ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนแผน ลองดู เปลี่ยนแผน อย่างนี้มันสะดวกมากๆเลยนะเนี่ย โอเคเปลี่ยนแผนบันทึกนี่ไงแผน1แผน2แผน3แผน4ได้แล้ว มีคนปรึกษากลางคันรอก่อนละกัน <laughs> โอเคแผน1แผน2เรียบร้อย แผน3เอาออก FSS โอเค ลืมอะไร ใส่ไฟเตอร์สิวะ <laughs> โอเค กดเพิ่มแผนใหม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้เห็นปุ่มแวบๆเดี๋ยวลองดู อันนี้เอาเป็น ลมเทพช่างเทคนิคแล้วก็กดแขน โอเค กดแผนใหม่เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอ้าวเพิ่มได้หลายแผนด้วยอย่างนี้เสร็จโจรอย่างนี้เสร็จโจร ไหนลองดูซิ อันนี้เป็น SSD แล้วกันง่ายดี โอเค เรียบร้อย ลองดูซิ แผนต่อไปเอาเป็นแผนอะไรดี ตอนแรกผมนึกว่ามันจะให้กดเปลี่ยนอะไรได้ด้วยเนาะแต่เหมือนกับอะไรอ่ะมันจะฝังไป ตามรถที่เราเว้นไว้แล้ว จัดได้แค่เซตของฮีโร่ อันนี้เอาเป็นเซตป้องกันของผมนะ เซตป้องกันของผมจะเป็นช่างเทคนิคแล้วก็กดแขนแล้วก็คนสนิทนะ เซตป้องกัน เพิ่มอีกลองเพิ่มอีกอันนึง เป็นอะไรดี อะไร อ๋อ เอาเซตคนสนิทอีกอันหนึ่ง จัดไป โอเค โอเค เซตใบ เซตใบ เขาเรียกเซตใบ โอเค อันนี้ก็เอาเป็นเซตปืนแล้วกัน เซตปืนยอดนิยม มันก็เพิ่มได้เรื่อยๆนะ อันนี้พวกผมก็เอามาให้ดูเฉยๆ มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วแต่เราจะเซตไว้ กดเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย ง่ายนิดเดียว ไม่ยากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นั่น เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ไม่มีเซตรถ เอาไว้ขุด เพิ่มเซตรถเอาไว้ขุดขึ้นมาหน่อย จัดมาสักหน่อย สัก2เซต เซตที่แบบให้มันเดินไวๆหน่อย จะได้เอาไปขุดได้ง่ายๆ เอาไปตีซอมบี้ ตีแวนเดลได้ง่ายๆ จัดไป เซต basic basic เอาแค่ฮีโร่รถเข้ามาก็พอ อีกเซตหนึ่ง จัดไป เหลืออีกหนึ่งแล้ว แล้ว <laughs> นี่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมมาอัดทับคลิปของผมอีกทีนึง เพราะว่าไอ้คลิปของผมเนี่ย เสียงมันไม่เข้า ผมเลยต้องมาอัดเสียงทับเข้าไปอีกทีนึง เปิดคลิปอันเก่าดู แล้วก็พากย์ แล้วก็อัดเสียงทับเข้าไปอีกทีนึง มันก็เลย อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ โอเค เอา คามิ มองกันไกล อะไรอีก อีวานอฟแล้วกัน จัดไป เรียบร้อย นะครับ โอเค นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ผมมาเปิดให้ดูว่า VIP ตัวใหม่ที่มันปลดล็อกออกมาใน VIP 3 เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง มันก็คือช่วยเราจัด formation เอาไว้นั่นเองนะครับผม ง่ายต่อการเปลี่ยน สมมุติบางทีเราเจอ อะไรอย่างเงี้ยมา เราก็จะสามารถ เปลี่ยนเพื่อที่จะต้านทานเขาหรือว่าเคาน์เตอร์เขากลับไปได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่า เราอยากจะ ประหยัดเวลารวดเร็วในการเปลี่ยนทัพมันก็จะช่วยได้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ Subscribe ช่อง YouTube ด้วยเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ